อาณาปานาสติสมาธิสามารถกำจัดเสียได้ซึ่งอนุสัยพิขุทั้งหลายอาณาปานาสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อการกำจัดเสียซึ่งอนุสัยพิขุทั้งหลายอาณาปานาสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วอย่างไรเล่าจึงเป็นไปเพื่อการกําจัดเสียซึ่งอนุสัยพิขุทั้งหลายในกรณีนี้พิขุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับ หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ร pues ู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ร <Kaiser. insula. S 2> ู buzzer. ้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปราโมทยิ่ง หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออกพิขุทั้งหลายอาณาปานาสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วอย่างนี้แลย่อมเป็นไปเพื่อการกําจัดเสียซึ่งอนุสัย